เราไปต่อกันดีกว่าค่ะ
ที่พระธาตุโบอ่องนี่อยากให้ไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกันเพราะพระธาตุองค์นี้เนี่ยเขาสร้างในสมัยที่เรียกกันว่าสงครามเก้าทัพ
อืมทำไมคะ ค่ะ
เนื่องจากว่ากองทัพเพื่อนบ้านของเราเนี่ยที่บุกมาจะเข้ามากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยแต่มาอยู่ที่บริเวณนี้ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นทะเลสาบนิสลา
อือฮึค่ะ
เขามาตั้งกองทัพอยู่แล้วเอ่อ แม่ทัพในกองของทหารพม่าเนี่ยก็เลยมาสร้างเป็นพระธาตุอยู่
ค่ะ
อยู่ในกลางบึงซึ่งมันอยู่ในหุบเขาอะในนั้นก็จะมีดอกบัวขึ้นขึ้นโดยธรรมชาติ
อืม อ่าฮะ
แล้วน้ำก็ขังอยู่แบบนั้นแล้วเขาก็ทำสะพานทอดลงไป
ค่ะ
ถ้าเผื่อจะไปนมัสการพระธาตุโบอ่องเนี่ยผู้หญิงเขาห้ามขึ้น
อืม
ผู้ชายเนี่ยพี่หนุ่มขึ้นมาแล้วสองครั้ง
ค่ะ
ก็ปีนป่ายขึ้นไปข้างบนได้
อือฮึ
นะครับเสร็จแล้วนมัสการก็ลงมาส่วนท่านที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยนะครับเขาจะมีสถานที่สำหรับให้คุณนมัสการ
อืมค่ะ
นะตรงนี้นะครับเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนิสลาเขาบอกว่าเหตุที่ไม่ให้สุภาพสตรีไปที่พระธาตุเนี่ย เหตุเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
อืม
เขาบอกว่ามีชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ที่บริเวณนี้นิสลา
ค่ะ
ก็เป็นคนขยันเหมือนน้องสลาเนี่ยแหมเห็นอะไรสกปรกปั๊บน้องสลาต้องไปกวาดไปถู
อือฮึ <chuckles> ก็ อ่าอ่าอ่า
เขาก็ไปกวาดไปถูแล้วกำลังจะไปกวาดที่สะพานเชื่อมไปที่เกาะ
อ่า
ปรากฏว่าในขณะที่กวาดไปกวาดไปกวาดไปเอ๊ะมองลงไปน้ำข้างล่างทำไมมันลดลงลดลงลดลง
อืม
แล้วตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนว่าไม่สบาย
เหมือนวิววิว
เออก็เลยกลับไปบ้าน
อ่า อ่า
พักผ่อนกินยาหลับนอนให้สบาย กลับมาทำอีกครั้งเป็นเช่นนั้น เขาก็เลยเชื่อกันว่าบริเวณพระธาตุองค์นี้เนี่ยน่าจะห้ามสุภาพสตรีเข้าไปที่สะพานนี้หมายถึงว่าข้ามไปไหว้พระธาตุแต่สามารถที่จะไหว้ด้านนอกที่เขาจัดเอาไว้ให้ได้
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะครับเสร็จแล้วคุณก็กลับมาเดินทางต่อเลยมาที่อำเภอสังขละ
อ่า ค่ะ อืม
อำเภอนี้ต้องยอมรับเนี่ยน้องสลาเขาบอกว่าหัวใจหรือว่าศูนย์รวมของชาวรามันที่อำเภอสังขละเนี่ยฮะ
ทำไมคะ
ไม่มีอะไรที่จะมากั้น ขวางเขาได้เพราะว่าที่อำเภอสังขละเนี่ยจะมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งชาวบ้านเรียกแม่น้ำสายนี้ว่า
ค่ะ เรียกว่า
เอ่อซองกาเลีย
อืม
ซองกาเลียเนี่ยเป็นภาษารามันแปลว่าแม่น้ำสายนี้มาจากฟากกันนู่น
ค่ะ
ก็คือฝั่งพม่า
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นแม่น้ำสายนี้ แม่น้ำมิอาจกั้นความผูกพันระหว่างสองประเทศนี้ได้
อืมค่ะ
ถึงจะมีเจดีย์สามองค์ที่ตั้งเอาไว้ในสมัยโบราณโบราณนั้นยังไม่ได้เป็นเจดีย์
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นชาวรามันหรือชาวกะเหรี่ยงเวลาเขาออกนอกพื้นที่เนี่ยเขาไม่ทราบว่าตรงไหนคือเขตแดน
อืม
เวลากลับไปเดี๋ยวจะมีปัญหา
ค่ะ
พอน้องนิสลาจะไปปุ๊บเนี่ยสมมติน้องนิสลาไปห้าคน
อืม
น้องนิสลาต้องหยิบก้อนหินมาเนี่ยคนละก้อน
ค่ะ
วางปุ๊บตรงเนี้ยเขตแดนเราแน่นอนไอ้นั่นมาก็วางปุ๊บไอ้นี่มาก็วางปั๊บไอ้นั่นก็วางปุ๊บเวลากลับไปเนี่ยมันจะได้รู้ว่าอันเนี้ยเรากำลังจะข้ามเขตแดน
อืม
ต่อมาเมื่อเขาตั้งมาเป็นอำเภอปุ๊บเนี่ยท่านนายอำเภอท่านก็เลยหัวดี
ค่ะ
เอ๊ะในเมื่อมีมีกองอิฐอยู่สามกองเนี่ย
อือฮึ
ก็เลยมาก่อปูนเป็นเจดีย์ซะเลย
ค่ะ
ก็เลยเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอสังขบุรีที่นี่เขตแดนคือ เจดีย์สามองค์
อืมค่ะ
น้องนิสลาฮะไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำไม่ว่าจะเป็นเจดีย์
ทำไมคะ อืม
ไม่สามารถที่จะกั้นความผูกพันระหว่างสองประเทศนี้ได้
ค่ะ
และจุดรวม จุดเขาเรียกว่าจุดรวมในหัวใจของชาวรามันที่นี่
ค่ะ
นั่นคือหลวงพ่ออุตตมะ
อืม
สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่น้องนิสลาฮะทุกคนจะไปที่วัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงขึ้นสิบห้าค่ำ
ทำไมคะ
แล้วก็ช่วงสงกรานต์จะเห็นสาวๆของชาวรามันเนี่ยนะครับจะสวยแต่ผิวจะไม่ดำเหมือนแบบน้องนิดเนี่ยฮะ
อ้าว
เช้าตื่นขึ้นมาตอนเช้าเลย
ดีมั่งก็ได้หรอก
ตื่นตอนเช้าเลยนิสลาเขาจะใส่เสื้อผ้าเป็นของชาวรามัน
อ่า อ่า
แล้วทุกคนบนศีรษะเขาจะมีของเทินศีรษะ
อ่า
แล้วเดินไปทำบุญที่วัด
อืม
ก่อนที่จะกลับมาเล่นสงกรานต์ของชาวรามัน เห็นไหมครับว่านี่คือวัฒนธรรมนี่คือประเพณีที่เราอยู่กรุงเทพมหานครหรืออยู่ในส่วนอื่นๆเนี่ย
อ๋อ
คุณอาจจะยังไม่เคยเห็น
ไม่มีโอกาสได้เห็นด้วย
ไม่เห็นแน่นอนเพราะว่าเขาจะเดินเป็นแถวไปเลยนิสลาเขาจะทำถือปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดในช่วงที่เขาจะรวมตัวกันไปสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดสังกัด
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยฮะเอ่อวัด เอ่อสังเวชเอ้ยขออภัยเดี๋ยวเดี๋ยวดูวัดนิ่งๆเพราะว่าอาจจะจำชื่อวัดลำบากนิสลาฮะเออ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 ไม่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 ต้องไปฮะคือ
อ๋อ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 คุณผู้ฟังเอาไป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  <laughs>
แน่นอนว่าวัดนี้นิสลาฮะ
ทำไมคะ
เป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยท่านจำพรรษาอยู่ด้วย
อ่าชื่อ ชื่อวัดว่า
เออแหมดูสิขออนุญาตคือตอนนี้เนี่ยความจำมันไม่ค่อยดีนุสลาฮะฮะ
ก็ไม่หรอกคุณผู้ฟัง
เป็นไงฮะ
คือคนเราอะนะแก่เฒ่าก็ไม่ยอมรับความจริง
อ๋อ ชื่อวัดวังวิเวกการาม้
โอ นั่นสิเอาอีกรอบหนึ่งวัด
แหมเห็นไหม พอจะวัดวังวิเวกการาม
ค่ะ
นะครับวัดนี้เนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยมีพระอุโบสถที่อยู่ด้านล่าง
อืม
ต่อมาเนี่ยเมื่อเขากั้นเป็นเขื่อนปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยให้ย้ายพระอุโบสถขึ้นไป
อืม
ก็ย้ายย้ายแต่พระพุทธรูปอะไรต่อมีอะไรแต่พระอุโบสถนั้นยังอยู่ทททเขาทำเป็นอันซีนในช่วงที่น้ำท่วมพระอุโบสถเนี่ย
ค่ะ อืม เขาก็จะมิด
คุณสามารถจะล่องเรือไปแล้วก็ชมใกล้ๆพระอุโบสถที่อยู่ในทะเลสาบ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็นไหมนี่คือเรื่องราวต่างๆซึ่งถ้าเผื่อ
พี่หนุ่มรู้ไหมเหมือนที่ไหนที่หนึ่งเหมือนที่พะเยากวานพะเยาอ่ะ
เออ ที่ไหนฮะ ความพยาวจะเป็นนี้ฮะเป็นเป็นลักษณะอันนั้นอันนั้นจะจะอยู่กลางน้ำเป็นเจดีย์แต่ว่าอันอันนั้นอยู่เป็นเกาะอันนั้นอยู่เป็นเกาะขึ้นมา
ที่ ใช่ ก็คือเวลาที่น้ำเยอะ อ่า อ่า
อันนั้นเวลาช่วงที่เขาเวียนเทียนอันนี้อันนั้นจะสวยเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าให้ฟังว่า
อ๋อใช่ใช่ อ่าได้ได้
ช่วงเวียนเทียนรอบพระอุโบสถนะที่อยู่เกาะกลางน้ำเนี่ย
อืม
อันนั้นก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมค่ะ
แต่ว่าที่สังขละบุรีเนี่ยคือเรื่องที่แปลกก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือสาวๆของชาวรามัญก็จะเทินของบนศีรษะเนี่ย
อืม
แล้วเดินไปเป็นแถว
ค่ะ
สีสันของเสื้อผ้าเนี่ย จะสวยงาม
ก็ถ้าเกิดเปรียบเอ่อเหมือนของคนไทย
อืม ครับ
ก็เวลาที่ไปทำบุญก็จะใส่ถ้าเกิดเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะใส่เสื้อลายลูกไม้แต่ถ้าเกิดเป็นสาวรุ่นขึ้นมาหน่อยก็จะใส่ผ้าไหมของคนไทย
ถูกต้องฮะ เออแต่แต่เราไม่เห็นถ้าเผื่อเราเปรียบเทียบกันระหว่างชาวเขาเวลาถึงเทศกาลของเขาเนี่ยเขาจะเตรียมในเรื่องของเครื่องแต่งอะ
อ๋อใช่
ที่เป็นเป็นเป็นเงินอะ
เป็นเครื่องแต่งกายของเขาประจำชาติประจำประจำประจำเผ่าที่นั่นเอาอย่างนี้
เต็มเลย คนไทยภาคกลางในสมัยโบราณโบราณเนี่ยนะเวลาจะไปวัดเนี่ยหนึ่งเข็มเข็มขัดหน้า
อ่า ค่ะ ผ้า อ่าเข็มขัดหน้าผ้าสิ้นผ้าถุง
เออ สองทอง
อ่า ใช่
ใส่ข้อมือโอ้โห
ใส่คอโอ้
ไปอวดกันเหลืองอร่ามไปหมดเลยแต่ถามว่าปัจจุบันกล้าใส่ไหมไหม
ย ใช่ ก็ไม่กล้าแล้ว
รู้ว่ากลับมานี่จะไม่เหลือนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เลยเล่าให้ฟังนะครับนี่คือเรื่องของสงกรานต์ที่อำเภอสังขบุรี
<laughs> ใช่ ค่ะ จังหวัด
จังหวัด
กาญจนบุรีค่ะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปกันต่อค่ะ
ครับ